ภาพสวยมากหมากจับมือคิมเบอร์ลี่ไปเที่ยวบ้านเชียงใหม่ สุดอลังการหลังสร้างเสร็จ หมากชวนแฟนสาวคิมเบอร์ลี่เที่ยวบ้านที่เชียงใหม่ หลังสร้างเสร็จแล้วอลังการมากๆ พ่อแม่คอยต้อนรับอย่างอบอุ่น เป็นความภาคภูมิใจของพระเอกสุดหล่อหมากปริญเมื่อสร้างบ้านหลังงามในจังหวัดเชียงใหม่ที่เจ้าตัวและครอบครัว ร่วมกันออกแบบมีพื้นที่ในฝันของแต่ละคน และวันนี้บ้านหลังดังกล่าวได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ โดยมีคุณพ่อคุณแม่ของหมากเขาอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และความสำเร็จความภาคภูมิใจในครั้งนี้หมากปริญได้ขอเกี่ยวก้อยแฟนสาวสุดสวยอย่างคิมเบอร์ลี่มาร่วมชื่นชมด้วย พร้อมกับได้ถ่ายภาพคู่กันอย่างหวานชื่นโดยมีคุณแม่ของหมากเป็นคนกดชัตเตอร์ให้อย่างน่ารัก ต้องบอกว่าภาพดังกล่าวนั้นเป็นโมเมนต์เดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่ของหมาก ที่ยืนคู่กันถ่ายภาพบรรยากาศของบ้านยามเย็น เห็นภาพนี้แล้วแฟนคลับก็อยากเห็นภาพงานแต่งในทันทีเลยทีเดียว นอกจากภาพจะหวานและโรแมนติกแล้วบ้านยังสวยอลังการบรรยากาศดีน่าอยู่อีกด้วยจ้า ขอขอบคุณภาพหมาก underscore ปรินคิมเบอร์รี่ underscore คิมเบอร์รี่ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ